ชั้น ยี่สิบเอ็ด ขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตร ติดสถานีรถไฟฟ้าบางบัว เขตบางเขนจตุจักร คอนโดโครงการเดอะเซียล่าศรีปทุม ติดถนนพหลโยธิน ตรงข้ามม.ศรีปทุม สามารถเดินทางข้ามมาได้เลย ใกล้แหล่งชุมชน ทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเพียงหนึ่งป้ายสถานีรถไฟฟ้าเท่านั้น โครงการมีขนาดถึง สามสิบสอง ชั้น ระบบความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนกลาง ครบครัน สระว่ายน้ำฟิตเนส สวนหย่อม ห้องประชุม ห้องดูทีวี ครบครัน ระบบคีย์การ์ดให้เช่าได้ผลตอบแทนสูง เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ค่าส่วนกลางตารางเมตรละ ห้าสิบห้า บาท ด้านหลังมีอาคารจอดรถขนาด ห้า ชั้นไว้บริการอย่างพร้อมสรรพ ทำเลเยี่ยมติดถนนรถไฟฟ้าบางบัว โครงการเซียล่าศรีปทุม ฟรีดอกเบี้ยนานถึง ยี่สิบสี่ เดือน เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกท่าน